สวัสดีครับเด็กเจดรายงาน ตอนนี้เราอยู่กับพี่ใหญ่แห่งเจ็ดประจันบาน พี่ใหญ่จะขอตัวกลับบ้านก่อน ต้องขออนุญาตให้พี่ใหญ่เต้นก่อนกลับบ้านนะครับผม เดี๋ยวพี่ใหญ่เขาจะไม่ได้เต้นนะครับ และนี่ก็คือความสุขของวัยรุ่นวัยเกษียณ ก่อนที่จะละหมู่ไปที่แท้ทรู เปิดหัวมาด้วยพี่ใหญ่แล้ว มาเจอกับวัยรุ่นหน้าตาจิ้มลิ้มรูปร่างหล่อเหลาดาวรุ่งดวงใหม่ของสอสิงห์วาเรย หวานใจสาวๆที่แท้ทรูจำ ระหว่างเดินให้สว่าง ติ๊กเจดขอญาตเดินมาสัมภาษณ์แม่ค้าแม่ขายในงานค่ำคืนนี้ นี่เป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชนนะครับ แม่ค้าแม่ขายที่มางานนี้ต่างก็อยู่ในท้องถิ่นท้องที่นะครับ ได้มาช่วยกันอีกแรงหนึ่ง พี่ๆชาวเอนดูโรก็ช่วยกันอุดหนุนกันนะครับ ติ๊กเจดต้องขออภัยที่ไมค์ดังไปหน่อยนะครับ เพราะว่าติ๊กเจดตึงแล้ว
ขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ ขายดีมากเลยค่ะ
ชอบไหมครับ แบบบรรยากาศแบบนี้เนาะอยากให้มีบ่อยๆเนาะครับ
ชอบค่ะ ต้องจัดอีกใช่ค่ะ ต้องจัดอีกค่ะ
นี่แม่ค้าส้มตำนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ แม่ค้าส้มตำอันนี้แม่ค้าลูกชิ้นนะขออนุญาตสอบถามอ้าวเชฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
วันนี้ไม่ได้ขี่กับเขาใช่ไหมครับ
ไม่ได้ ช่วงนี้ ไม่ค่อยว่าง สู้เขาไม่ได้กลัวร้อน
นี่คือร้านลูกชิ้นนะครับ อันนี้เชฟเขากำลังจะซื้อ ลูกชิ้นอยู่นะครับ พี่โอนะครับ มีร้านลูกชิ้นอีกร้านหนึ่ง นี่บรรยากาศในงานนะครับ นี่ก็เป็นร้านลูกชิ้นไม้5 บาทเองนะครับ วันนี้ขายดีไหมครับ ขายดีไหมครับแม่ค้า
ขายดีค่ะ
ชอบไหมครับ แบบนี้ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
เนาะอยากให้จัดบ่อยๆเนาะ
อยากให้มีหลาย ๆ วันนะคะพี่
ยอดเลยครับ ขายดีๆนะครับ
ช่วงนี้กลับมาสนุกสนานกันในทีมงาน
ต่อไปเป็นร้าน
ขออนุญาตอ่านรอบเหมา
เหมือนร้านขายของชำเคลื่อนที่เลยมีขนมด้วย
เป็นรอบเหมาจากช่างกรมสุขสายช็อปเดี๋ยวจะเหมาขึ้นมาสองรอบด้วยกันนะคะ
วันนี้ขายดีไหมครับคุณแม่ วันนี้ขายดีก็ครับ พอได้อยู่นะครับ
รอบเหมาจากจอกอที่
โอ้นี่ปลาหมึกวันนี้ขายดีมากเลย
ศักดาพรนะเจ้าสองรอบ
ปลาหมึกวันนี้ขายดีไหมครับ
รอบเหมาจากเด็กเฮียพิษณุโลกเจ้าแล้วก็รอบเหมาจากหนุ่ม285 นะเจ้านะเจ้าช่วงนี้นะเจ้ามาเพลง
เรื่อยๆนะครับ นี่ ร้านขายปลาหมึกนะครับ นี่บรรยากาศ
นะเจ้าทางทีมงานจะ
เหมือน
มา
โอ้ย
มาร่วมสนุกสนานกันด้านบนเวทีก็
คัดก่อนนะครับต้องสัมภาษณ์ต่างหากนะครับ สวัสดีครับติ๊กเจตรายงานครับ เรามาเจออาจารย์เก๋อาจารย์เก่ง แล้วก็ช่างในตำนาน ช่างประจำทีม แนะนำตัวด้วยครับ
แห้งจ่อยครับลองกวาง <laughs> ครับ
เดี๋ยว เพจผมมีคนติดตามอยู่ 60,000 คนแล้วอาจารย์ ความ เราต้องโชว์ความหล่อนิดนึง สวัสดีครับอันนี้คืออาจารย์เก๋แห่งร้องกวางเอนดูโรนะครับเป็นหัวหน้าทีมนะครับ วันนี้ เส้นทางเป็นไงบ้างครับอาจารย์
สนุกครับ โหดดีครับชอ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 บมาก
นี่ติดใจไม่เจออาจารย์ในป่าเลย สองคนที่ไม่เจอเลยนี่สามคนเนี่ย เจอแต่ทีมงานร้องกวางเขาบอกว่าอาจารย์เก๋อาจารย์เก่งไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เขาเป็นสายจรวดเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์มีอะไรฝากถึง ชาวเอนดูโรไหมครับ
ขอฝากถึงเอนดูโรนะครับแล้วก็ FC อาจารย์เก่งสืบพันธ์นะครับมาติดตามที่เกียรติรายงานด้วยนะครับผม
สุดยอดเลยครับอาจารย์ นี่คือสองสายจรวดแห่งร้องกวางเอนดูโรนะครับ
คลิปเมื่อกี้ไม่เสียงดังเกินนะครับคลิปนี้ก็เลยต้องพากเองนะครับ เป็นครั้งแรกที่เอาไมค์มาใช้กับสนามจริงนะครับ นี่ก็มาถึงร้านปลาหมึกที่ติ๊กเจดของโปรติ๊กเจดเองปลาหมึกแดงอันนี้ อร่อยนะครับติ๊กชอบนะครับนี่หนวดเยอะๆนี่ชอบมากเลย ตอนแรกบอกแม่ค้าว่าจะกลับมาซื้อนะครับ แต่ต้องไปดูแลลุงตัวตึงเลยไม่ได้ซื้อปลาหมึกเลย ปุ้นเต้นอยู่บนเวทีปุ้นบอกฮือกลับบ้านกับบ่ยอมกลับ
ซื้อตอนนี้จะไม่ได้รสชาตินะครับเพราะว่าเมาแล้ว
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงานนะครับพี่น้องชาวเอนดูโรที่ยังไม่กลับบ้านก็อยู่ช่วยงานกันอยู่พูดคุยกันนะครับหลายๆท่านมาจากต่างอำเภอต่างจังหวัดก็มาเจอกันที่นี่นะครับนี่เรียกว่าการ meeting ได้พบปะพูดคุยกันนะครับ งานวันนี้จัดโดยทีมงานแม่จั๊วะเอนดูโรนะครับจัดได้ดีมากเลยนะครับขอชื่นชมเลยนะครับสุดยอดครับผม คลิปสัมภาษณ์คุณลุงตัวตึงสุดท้ายนี้ก็เสียงแตกมากเลยนะครับเพราะว่าตะโกนใส่ไมค์คุยกันเสียงฟังไม่รู้เรื่องเลย ลุงตัวตึงบอกว่าขอบคุณที่จัดงานนี้สุดยอดมากเลยลุงสนุกมาก นี่เขาก็กำลังทำการเติมน้ำมันอยู่นะครับเดี๋ยวจะไปแว้นบนเวทีนะครับนี่ ติ๊กเจ็ดขออนุญาตจบการรายงานกับลุงตัวตึงพบกับความสนุกใหม่ในคลิปหน้า